Run.
สวัสดีเล่น ไง Dream All New Super Cub พาจัดมาให้วัยรุ่นแล้ว งานวิจัยเครื่องยนต์ smart smart อะไรวะ smart engine ของ Honda ตัวใหม่ ร้อยสิบยังพอรู้คร่าวๆไปแล้ว นี่จัดมาให้เพื่อนๆเฮ้ยกล้องเปิดเดศูนย์กิโลจริงป่ะ มึงเลยกูขี้เกียจลง เปิดกุญแจ บ้า บ้า จัดมาให้เพื่อนๆแล้วหลังจากคลิปที่ร้อยสิบออกไปแล้วเนี่ย เครื่องยนต์ตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์ที่น่าพัฒนา แล้วก็นี่ยังไม่ได้ขี่เลยเดี๋ยวลองไปขอลองไปขอ ขี่ดูหน่อยว่าอารมณ์มันเป็นยังไงแล้วก็ ช่วงรถมันดีเหมือนร้อยสิบไหม แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยที่ผมอยากจะเอามาพัฒนาก็คือ เรื่องของท่อไอเสียที่มัน รูปลักษณ์ที่มันเป็นเครื่องยนต์คล้ายๆกันแต่ว่าองศาความตั้งกระดกมันต่างกันก็เลยจะต้อง ต้องมาวิจัย ให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันว่า ไม่ไล่แล้วล้อใหญ่ พอร้อยสิบเห็นเห็นกันไปแล้วเดี๋ยวข้ามช็อตไปเลยว่า modify หน่อยจะเป็นยังไงแต่จะบอกให้ว่า บล็อกนี้นะ ทน เท่ ประหยัดประหยัดหรือเปล่าอยู่ที่มึงแต่งแต่งเยอะมึงก็ไม่ประหยัดฉะนั้นไปลองขี่กันดูดีกว่าว่าช่วงรถดีเปล่าไป ก่อนจะรื้อเดี๋ยวลองไปขี่ดูก่อนว่า ทรงรถเดิมๆอ่ะ มันดีเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวคันนี้ไม่ต้องลำอะไรมากเดี๋ยวจัดชงจัดโชว์ให้เลย ไปไปลองขี่ดูกันไหม ไปสิ เอ้ยใช้ได้ว่ะ All New Super Cub กับ body เนี่ยแม่งแม่งก็เจ๋งว่ะ เออแต่ที่เนี่ยนะขี่ไปปุ๊บ แต่ที่ชอบเลยนะเว้ย ทีแรกคิดว่าไอ้เครื่องยนต์ตัวเนี้ย มาอยู่ใน body Dream เนี่ยแล้วมันจะมีแรงบิด ที่มันหายไปแต่เปล่าแรงบิดยังอยู่ คิดต่ออีกว่า ถ้าแรงบิดยังอยู่เนี่ยมึงต้องสั่นแต่เปล่าแม่งไม่สั่นจากที่เห็นใน GoPro อ่ะพอรอบมันหมดแล้วปุ๊บ รถกล่องตัดแล้ว ไม่มีที่จะมาสั่นขึ้นพักเท้าขึ้นแฮนด์นะครับผมว่าเครื่องยนต์ตัวนี้บล็อกนี้เป็นเป็นเครื่องยนต์ที่ทางค่าย Honda เนี่ยเขา balance มันได้ได้ดีเลยแหละนะครับขี่สนุก สำหรับสาย modify เนี่ยมันพูดกันเยอะเดี๋ยวไปดูกันแต่สายรถเดิมเนี่ยน่าใช้และตัว body มันเองเนี่ย ก็มันนั่งสบายอะถ้าเป็นตระกูลดีไม่ต้องพูดเยอะตระกูลรถทรงเนี้ย มันจะนั่งสบายกว่ารถที่เป็นทรงสปอร์ต นะครับแล้วการขับขี่ก็คือลักษณะแฮนด์ดีกว่าตัวเก่าเยอะเลยนะครับแล้วก็เวลาก้มๆขี่เนี่ย มันก็ก็ได้ไม่ค่อยชกมวยนะครับก็ รถเดิมๆมาสำหรับสายใช้งานสายแม่บ้านก็แนะนำอีกหนึ่งรุ่นแล้วกัน นะครับส่วนที่คนชอบแต่อีกอย่างนึงที่อยากให้ดูนี่เหมือนกูขี่เครื่องบินเลยเลย เนี่ย ดูเนี่ย autopilot อยากให้ดูเลย ถ้ามองรถคันนี้มุมนี้อ่ะ แล้วแม่งก็จะโคตรเท่อ่ะ แล้วถามผมว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่มาถ่ายใต้สะพานวะจะบอกเลยว่าตอนวัยรุ่นผมก็อยู่กันแบบเนี้ย คืออารมณ์ใต้สะพานแล้วมีรถจอด คุยกันใช่ปะ ก็เลยพอเลี้ยวผ่านมาปุ๊บเฮีย feeling มันได้จิโก ก็เลยเอาซะหน่อย ไปคลิปรถเดิมตรงนี้เลยแล้วไปดูตอน modify กันว่า หล่อแค่ไหนวิ่งได้เท่าไหร่ไปกลับบ้าน อยู่นานตำรวจจับ